Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha
แม่แอน
ใช่ค่ะ
น้องเกดน้องกายเบบี้เกดพ่ออินคนถ่ายนะคะเราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่
ครอสทู พัทยา โอเชี่ยนเฟียร์ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะวันตอนนี้นะคะ
ที่ช่อง 2madames TV นะคะเราได้รีวิววิลล่าหลังนี้พูลวิลล่า
ใช่เป็นแบบ 2ห้องนอนนะคะ
นะ คะแล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวมีคลิปเล่นน้ำกันเรียบร้อย
ต้องค่ะ
คลิปนี้เราจะทำอะไรกันเหรอคะ
เราจะมาเล่นเกมกันค่ะก็คือเราจะมางมหาหินหาเหรียญบาท
อ๋อ อ่ะ
โดยหิน1ก้อนมีกี่คะแนนคะ
หิน
เหรียญ หินหนึ่งก้อนมีเท่ากับ1 คะแนนนะคะ
1 คะแนนส่วนเหรียญบาทนะคะมี3 คะแนน
เท่ากับ3 คะแนน
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะโยนหินลงไปใครได้นะนี่มุมนี้คือมุมของกายนะนี่มุมนี้มุมของกายส่วนมุมนี้คือมุมของเกสนะฮะ ได้1ก้อนให้ ว่ายกลับมาวางนะคะไม่สามารถเก็บทีละ2อันได้เข้าใจไหมตอนนี้นะคะเรามีเหรียญบาทอยู่1เหรียญแล้วก็มี หินทั้งหมด6ก้อนรวมมาแล้วจะเท่ากับ9ก้อนไอ้9คะแนนนะคะเพราะว่าอันนี้เท่ากับ1อันนี้เท่ากับ3ทีนี้อย่างที่บอกนะมุมด้านนี้เป็นของเกสมุมด้านนี้เป็นของกายเก็บได้ทีละ1เหรียญหรือว่า1ก้อนหินนะคะ มาห้ามทีละ2นะโอเคไหม ทีนี้ทุกคน น้องกายกับน้องเกสมาจ้องมองนี้ไว้ก่อนป้าจะเป็นคนโยนนะเราจะ คนเล่นจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
งั้นหลบก่อนนะ
นี่นะฮะเราก็โยน ไปตามมุมต่างๆทีนี้เราก็ต้องเล็งให้โดนหัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะอ๋อ
อุตส่าห์หลบ
โอเค นี่นะฮะ เอาละตอนนี้ หินต่างๆอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่ม หินต่างๆกระจายอยู่ทั่วสระมี9คะแนนนะ ส่วนมาม้าเล่นไหม โอเคยืนที่มุมของตัวเองนี่มุมคะแนน ได้อย่าลืมเอามาวางที่มุมนะคะที่มุมของน้องเกสใครเชียร์น้องเกสกด1นะคะ เชียร์น้องกายกด2นะเชียร์แม่แอนกด 3เบบี้เกสเล่นไหม
นิ่งปอ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมในไม่ช้านะคะใครเชียร์อะไรเม้นตอนนี้เลยค่ะเชียร์ก่อนเม้นก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะฮะหินกระจายอยู่แล้วนะเหรียญก็พร้อมแล้วนักกีฬาพร้อมยัง นับ199นานไปเหรอ5 4 3 2 1เริ่มเลยเริ่ม เอาละฮะตอนนี้โอ้โห ทีละต้องทีละก้อนเลยนะฮะเอาอู้ต้องเกตได้1แก้คะแนนแล้วอ่ะโอ้กายมีการสู้รบกันใต้น้ำเกตได้2แล้วเอากายเร็วเร็ว
อินวางไว้ตรงไหนก็ได้เถอะมันเขากว่าจะถึง
เอาเร็วเร็ว ไม่อย่างเงี้ยถ้าวางตรงไหนก็ได้อะเกสจะได้เปรียบนะ
อ๋อ
เนี่ยเกสมันก็ต้องเสียเวลากลับไปในมุมไงอ่ะ
น้องไก่
กายเป็นไง
เหรียญบาท
เร็ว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 
ไปเร็ว
เร็วเร็ว เอาตอนนี้เกสได้เท่าไหร่แล้วเกสได้4คะแนนแล้วอ่ะ
กายมุมนี้กายอนุโลมให้วาง
กายวางไว้เลยลูกวางไว้ดิ เอาใครชนะเอา ถ้าเกสได้คะแนนเดียวนะเกสก็ชนะเลยทันทีนะฮะกายเจอไหมกายทำไมไม่ไหวแล้วลูก ฮะ ไม่เจอ กายหายใจไม่ทันเบบี้เกนเบบี้เกนเป็นไง ตอนนี้ยังเหลือเหรียญบาทด้วยนะฮะ เกสเจอแล้วเหรอ ยังนะฮะตอนนี้4คะแนนกายยังมีโอกาสที่จะพลิกได้อันนี้ทดให้กายหน่อยกายอายุน้อยกว่าอ่ะกายมี2คะแนนส่วนเกสมี4คะแนนนะฮะอีกแต้มเดียวเกสจะเป็นผู้ชนะนะฮะส่วนกายเป็นไงนิ่งๆไปแล้วอ่ะ กายหาเหรียญบาทให้เจอหนูก็ชนะแล้วลูก3แต้ม เร็ว หินหมดแล้วเหลือแต่เหรียญบาท มามารู้ไหมเหรียญบาทอยู่ไหน ฮะ
ไม่รู้
มามาไม่รู้เหรอ
โอ้ยกลายเป็นไร
อุ้ยอ้าวกายเป็นไร สำลักน้ำเหรอลูก เกสเจอแล้วเหรอโอ้ยโอ้เกสเป็นผู้ชนะแล้ว
นี่อย่ามองว่าเป็นผู้ชนะอย่างน้อยให้เป็นการออกกำลังกาย
เย้
โอเคโอเคเอางี้ยกแรกเกสเป็นผู้ชนะนะ
แล้วกันเพราะว่า
ยกต่อไป
3 ยกแล้วกันค่ะป๊าป๊า
ฮะ
3ยกแล้วกัน
สามยกสามยกที่สองนะคะเป็นการแก้ตัวยกเมื่อกี้แค่ซ้อม <laughs> อ่ะมีการต่อนิดนึงนะน้องเกสจะต้องเอาของที่ได้เนี่ยทีละเหรียญต้องมาตรงนี้ส่วนกายตรงไหน ของสระก็ได้โอเคป่ะอุ้ยกายไม่ไหวเหรอ
พักก่อน
กายจะพักก่อนเหรอแม่บอกให้เธอพักผ่อนเหรอ ฮะ
ไปเต้นดิ
เพลง
นะพักก่อน
เต้นไม่เป็นเพลงนี้
ไหวไหม
สำลักน้ำเฉยๆ
ไหวไหมไหวยัง ไหวยังเอาไหวมาหันหน้ามามองนี้เหมือนเดิม หันหน้ามามองนี้อย่างเดิมนะกายมาเร็วเลยดิ
ป๊าป๊า ตอนนี้ถูหน้า
ปิดนักกีฬาปิดตาแล้วนะคะตอนนี้น้องเกสอย่าลืมว่าน้องเกสต้องเอามาตะกอมาไว้ตรงนี้เท่านั้นตรงมุมสระส่วนกายตรงไหนก็ได้นะพร้อมนะ ตอนนี้จะเริ่มแล้วนะคะ
ป๊าป๊า
โอเค พร้อมแล้วนะฮะพร้อมยัง
เดี๋ยวนะ หนูยังไม่พอ
พร้อมนะ5 4 3 2 1เริ่ม เฮ้ยน้อง
เดินไม่หมุนตัว
อ่ะ ต้องเกสต้องเอาไปวางตรงนู้นห้ามโยนห้ามโยนเกสได้อีก1คะแนนแล้วได้1คะแนนแล้วกายวางไหนแล้วกาย2คะแนนแล้วตอนนี้กายได้เปรียบแล้วตอนนี้โอ้โหใครเชียร์2นะฮะได้เปรียบแล้วโอ้ เกสได้ดูเหมือนจะได้คะแนนแล้วนะฮะเกสได้3แล้วฮะไอ้ได้2แล้ว2คะแนนส่วนกายนะฮะ
กายกำลังหากำลังเอาอีกอันนึงแล้ว
จะเจอไหมจะเจอไหม เจอแล้วเอามาวางแล้ว ตอนนี้3คะแนนเท่ากันค่ะ
อ่ะ
ใช่แสดงว่าขาดกันที่เหรียญบาทนะฮะเหรียญบาทต้องหากันให้เจอ
3 ก้อนเองเหรอ
3คะแนนเท่ากันเนี่ยตอนนี้
หนูไปเดินหากันเอง อ๋อ
นะคะเขาก็ยังหาเหรียญบาทกันอยู่นะฮะ เหรียญบาทจะหากันเจอไหมเนาะ อะไรคะเอ้าเคสยังไงเคสเจอ เคสชนะเคสได้5คะแนนขาดลอยอ่ะ2อ่ะก็
6 คะแนนสิ
ฮะ
อันนี้เท่ากับ
6 คะแนนอ่ะจริงจริงด้วยได้6คะแนนก็ถือว่าเล่นกันสนุกสนุกเนาะ
ใช่ค่ะ
คนแพ้ก็แค่กินน้ำหมดสระ
ให้ ได้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันเนาะ
ใช่ใช่คนแพ้ก็แค่กินน้ำหมดสระนั่นเองใช่ไหมกาย <laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะเดี๋ยวเล่นกันต่อนะอ่ะน้องเกรซ bye bye ปิดคลิปหน่อยค่ะ มากันได้ที่คอสทู พัทยา
โอเชียนเฟียค่ะ
bye bye ค่ะ